สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับนี่พบกับรายการ Channel นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในเกม Tomb Raider เป็น part ที่สองกันแล้วนะฮะ เราก็มาต่อจาก part แรกที่เราออกมาจากถ้ำตรงนี้นะ แล้วก็ผมก็มาปิดคลิปตรงนี้ ซึ่งเราก็จะเล่นต่อจากตรงนี้เลย ตอน part ที่แล้วมันอาจจะแบบสั้นไปนิดนึง เพราะว่าผมลืมจับเวลามันเลยสั้นนิดๆนะฮะ ก็โอเค มาถึงตรงนี้ เข้า cutscene
The lifeboat!
อะไรสปอร์ต
Where are they? They must have gone inland.
เดี๋ยวผมใส่นี้แล้วกันซับอ่าตอนนี้ ฟึบ เฮ้ย รู้สึกจะแดดได้แล้วนะ กด shift ฟึบฟึบ จุกจุกได้ เฮ้ย เสียวร่วงว่ะ อ๋อ เข้า cutscene ดี ได้ไม่ต้องเดินเอง
Okay,
เช็ค
take it slow.
โอเค ไปช้าๆนะ เราไม่ต้องเดินนะ ผมไม่ไม่ได้กดเดินนะ ผมจะพยายามแปลนะ เฮ้ย เดินว่ะ ต้องเดินเองว่ะ เฮ้ย ค่อยๆกดเหรอ กด W ค้างได้ปะเนี่ย ค้างเลยนะ อุ้ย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 
God.
โอ้ก็ ก็ นั่นแหละ คล้ายๆการตกใจ ตกใจ เดิน เอ้ย ไวนี่หว่า ไม่ได้ช้าๆ โอเค ผมจะพยายามแปลเท่าที่แปลได้นะ ถ้าไม่ได้ผมจะใส่ซับ เพราะผมเหนื่อยเหลือเกิน <laughs> มันใส่ซับหมดเลย เฮ้ย กระโดดอีกแล้วว่ะ ฮึบ เออ กระโดดไป โอ้โห ขึ้นยาก แรงเริ่มหมดแล้ว เฮ้ย อ๋อ ทางซ้าย ยาวไป
Huh?
ฮะ
Okay.
โอเค อะไรวะ มันคืออะไรวะ ผม ไปดู
I can do this.
เราจะทำมัน เราสามารถทำมันนะ เฮ้ย ไหนวะ
God.
โอ้พระเจ้า ไปไหนต่อวะเนี่ย อึกขึ้น จุดจัมป์อึ๊บ อึ๊บ อุ้ย ฮึบ โดด ขยับข้าง ขยับข้าง โดด โดดดิ อ๋อ ยังยังอ๋อ ขึ้นขึ้นขึ้น come on come on ไป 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 มา to jump โอเค ฮึบ ปากกลัวระดับ ultimate นี่หว่า ไป ไป อย่าไป โอ้ย เข้า cutscene อุ้ยอุ้ยเจ็บ เจ็บ เจ็บตัวทุกรอบอะบอกเลย โอ้ย อุ้ย เกือบตาย เกือบตาย โอ้ยยังเจ็บไม่หาย เจ็บท้องเลย เฮ้ย โห เสียวร่วงแล้วเนี่ย ค่อยๆเดินได้ปะ ค่อย ค่อยๆไป ฮึบ ฮึบ โอเค ไป อ๋อ space bar ฮึบ เดี๋ยว ฮึบ มันต้องอย่างนี้ป่ะ แป๊บนึง นี่กระโดดสองที ไป
Sam's pack.
แซมแพ็ก มันคืออะไร ของกระเป๋า แพ็ค
Sam!
แซม กระเป๋าของแซม ครับ
They must have come this way.
เขาน่าจะมาที่นี่เมื่อกี้นะ กล้อง กล้อง มีกล้อง มองของนะ มองของนะ เฮ้ย วิทยุ วิทยุ
Sam? Roth?
แซม โรส
Can anyone hear me?
มีใครได้ยินฉันไหม
Got to find them.
เราต้องไปหาพวกเขานะฮะ โอเค เราต้องไปหาแซมกับโรสนะฮะ ได้วิทยุสื่อสารมาด้วย โอ้โห เอาตัวเองให้รอดก่อนไหม เอ้า เฮ้ย มัน มันหล่นเหรอ เฮ้ย ขึ้นดิ นึกว่าขึ้น โอ้โห กระโดดดีแล้วนะ อ้าวโธ่ ปกติก็ไปได้ ทำไมตอนนี้ไปไม่ได้ เดี๋ยวนะ กดใช้วิทยุยังไง อ๋อ ไม่ มันยังไม่สอนเรา โอ้ น่ากลัวว่ะ เรายังไม่ขึ้นสู่ข้างบนเหนือเนี่ย ไป ยาวไป เข้าคาสิโนแล้ว หนาว หนาว หนาวดิฝนตก เราจะเจออะไรอีกไหมเนี่ย อุ้ย อ๋อ มี มีไฟ นี่ ไอ้นี่นะฮะ ไฟ ไฟ ผมจะพยายามแปลหมดเลยนะ ตอนเนี้ยผมจะพยายามไม่ใส่ซับละ เป็นบางคำที่ผมแปลไม่รู้เรื่องผมใส่ให้ อุ้ย อุ้ย สู้มาอะไร อ๋อ วิทยุ วิทยุ
Is anyone listening? Please respond.
ใครได้ยินบ้าง กดตอบ อะไรประมาณนี้ แล้วก็เสียงวิทยุที่ไม่มีคนตอบมานะฮะ หนาว หนาวเหน็บ วิ่งไป เฮ้ย อ๋อ จุดไฟ จุดไฟ ขอเพลิงไม่มีแล้ว จุดไง ปั่นเอาเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มีได้ไง โห มีอันเดียวซะด้วย ติดเถอะ ฟับ โอ้โห เนี่ยพระเจ้าช่วยชีวิตชัดๆ โอ้โห อุ่น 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 เรียบร้อย เกมนี้มันเป็นเกมเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว แต่ผมว่ากราฟิกมันสุดยอดมากๆนะฮะ นั่งหนาวเลย ไม่น่าโดนมา เฮ้ย มีเสียงคนตอบมาครับ วิทยุ ยังไง วาง วาง อย่าลืม อย่าลืมหยิบไปนะ โอ้โห นั่งหนาวเหน็บหนาวเพียงไหน เฮ้ย เหมือนจะทำอะไรสักอย่าง หยิบกล้องขึ้นนะ กล้องใช้ได้ไหมเนี่ย ขาวเลย หน้าขาวเลยกล้อง ใช้ได้ไหมเนี่ย อุ้ยอ๋อเป็นวิดีโอ
Soon-to-be world famous archaeologist.
อันนี้ใส่ซับนะ ไม่รู้เรื่องจริง
Her native habitat. She's on the hunt for the lost kingdom of Yamatai, home to the fabulous Himiko, mythical Sun Queen, and ancestor of yours truly.
<laughs> Sam, this is serious.
Oh, sweetie, I know. I'm just trying to lighten the mood here. Everyone's so on edge. What are you so worried about?
I'm close to something. I'm sure of it. I just don't know if the others will listen. Or even if they should.
Lara, you know this stuff better than anyone. Seriously, <laughs> I'm not just saying this to make you feel better. I trust you, Roth trusts you. You got this. Now let's take a break, okay?
Okay, okay. And Sam, thanks.
She's not always this serious, you know?
Come on, tackle him!
No, no, it's your chance.
How can you suggest I'm not serious about this expedition, Lara? It's not just Sam's family funding us. I put my savings on the line, too.
We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman.
That's precisely why we should push east, not west.
No one believes Yamatai... No one believes Yamatai is that far east. The books simply don't support it.
Well, whoever wrote those books never found Yamatai.
I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Doctor Whitman.
I refuse to bet my reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here.
And when were you last in the field without a T V crew behind you?
Got thirty years experience, two P H Ds, one in East Asian history. So why don't you just stick to boats, Mister Grimm?
Ship, Doctor Whitman. It's a ship. Don't need a P H D to know that.
Look, Going east will take us directly into the Dragon's Triangle. That's where we need to go.
Lara, my little bird. I'd follow you almost anywhere, but that place has a bad energy.
Bad storms, more like. Makes the Bermuda Triangle look like Disney World. <laughs> Sign me up.
The stories about Queen Himiko say she could summon storms. Myths are usually based on some version of the truth. What if Yamatai was somewhere in the triangle itself?
Well, look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle.
That doesn't look good.
If it's wet, I can sail on it.
Oh, don't tell me you're seriously cons-
Enough. Reyes is right. We don't have the funds to piss about. It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan. I'm the captain here. It's my decision. We're going into the Dragon's Triangle.
Why am I even here?
เหมือนจะเป็นการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ ที่จะไปที่ Dragon Triangle ฮะเฮ้ยเช้าแล้ว เช้าไวจัง
I can't just sit here.
ฉันไม่สามารถนั่งตรงนี้ได้ แล้ว
I've got to find something to eat.
เราต้องไปหาอะไรกินนะฮะ ซึ่งหิว เอ้ย หายเจ็บแล้ว โอเค เฮ้ย เจอกวาง กวาง อยากกินเนื้อกวางจัง เฮ้ย
Oh, God. What's going on here?
ที่ที่ไหนเฮ้ย
Wait. I can use that bow.
อ่านไม่ทันเลย ปึ๊บ เฮ้ย มีธนูอะ ลูกธนู เก็บ เดี๋ยว ไอ้ที่โดนห้อยหัวอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยว เข้าดูได้มากด้วยปะ มันมีเสียง หนึ่ง เราจะไปทางไหนกันก่อน มาทางนี้แล้วกัน ปึ๊บ ขึ้นมาดูข้างบนดิ อ๋อ นี่มีคนโดนห้อยหัวอยู่ เราจะทำยังไงกับมันดีวะ
Can't hunt with my bare hands. I need to find a weapon.
เราต้องไปหาอาวุธนะฮะ หนึ่ง ไปทางนี้แล้วกัน ฮึบ เหมือนว่าเราต้องช่วย ไอ้ยิงไอ้หมอนี่ลงมานะฮะ ซึ่งเราต้องไปหา ลูกธนูครับ เอ้ย นึงเหมือนเจออะไร ลูกธนูแล้ว เฮ้ ผิวจัดนะฮะ โอเค ลงมาตรงนี้ ก็ตรงนี้ อึ๊บ อึ๊บ ผิวละ เริ่มผิว
Hmm,
ฮะ
some kind of container. Who left these behind?
เราต้องหาอะไรอีกวะเนี่ย ป่ามันใหญ่มาก เราคงจะต้องจมอยู่ตรงนี้นานอยู่นะฮะ เราต้องหาไอ้ที่มันเป็นธนูเนี่ย เก็บของไว้เรื่อยๆ ผมวนหาให้มันทั่วๆนะ จะหลงป่าปะวะเนี่ย เหมือนเมื่อกี้เราไปเปิดแล้วเราเจออะไรสักอย่างอะ เดี๋ยวนะ นี่คือตรงนี้ที่เราจะต้องช่วย เอ้ย ลูกธนู เราต้องเอาตรงนี้ลงมาใช่ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เราทำอะไรกับตรงนั้นได้บ้างวะ เดี๋ยวดูก่อน
Can't hunt with my bare hands. I need to find a weapon.
เฮ้ย นั่นไง อาวุธอยู่กับเขา โอ้โห แล้วมองไม่เห็นได้ไง ฉันสามารถทำมันได้ ทำมันเลย เอา เอามา เฮ้ย กดตัวอะไร ต้องกดเองวะเนี่ย โอเค กดเอง ฮึบ โอ้ล่วง เจ็บเหมือนกันนะ สูงนะ อุ้ย ลงมาทั้งตัวเลย ฮึบ น่ากลัวอยู่อะ มันกลัว มันกลัว ลูกธนูเราเก็บมาเยอะแล้ว เฮ้ ได้ธนูแล้ว
Let's see if this thing still works. Just remember Roth's training.
เมาส์ ขวา
You can have the best form and technique in the world,
ซ้ายจริง เฮ้ยอาหาร
but it won't mean a thing if you can't focus. The key to using any weapon is focus.
ไม่มีอะไรขึ้นเลย พี่เห็นกวาง กวาง
So hungry. I need to find something to eat.
อาหาร เย็นในวันนี้ไปไหนแล้ว กวาง กินกวาง เฮ้ย เจอแล้ว ยิงไป โดน อุ้ย ติด โดนไปหนึ่ง สองนัด สามนัด แตกดิ อืม แตก เราดูกวางกัน โอเค อาหารเย็นวันนี้ กวาง
Sorry.
ขอโทษ แต่มันต้องกินจริงๆ เออ กินลงไหมเนี่ย โห ทิ่มไปเลย แต่มันต้องกินกวางนะฮะ เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่รอดต่อไป เราก็ทำการแล่กวางกันเลย เออ แล่กวาง เลือดติดเสื้อไหมเนี่ย อืม แล่กวาง แล่กวาง เศร้า ต้องกินกวางจริงอันเนี้ย จะทำให้มันสุกยังไงวะ หนึ่ง skill point
Right, back to camp.
อ๋อ กลับ กลับยังไงล่ะครับ ทีนี้
All right, Lara. You won't always have some fancy gadget to tell you where you are.
เอาไรล่ะ วะ อันนี้ เสียงใครไม่รู้นะ
If you can learn to read the land and the stars, you'll always be able to find your way home.
กลับไปที่แคมป์แป๊บนึงนะ Return to the camp แป๊บนึง อ่ะ ไปทางนี้ โอเค เราจะกลับไปตรงถ้ำเดิมนะ ถ้ำหลวง หยอกหยอก ฮึบ ไม่อยากกดชิปเยอะเดี๋ยวมันเด้ง แต่มันไวอะ ให้ทำไง เผากวางกันเถอะ สกิล อ๋อ นี่ skill เลือกได้ อัพ skill หนึ่งนะ เออ อ๋อ อันนี้น่าจะสำคัญนะ นี่ธนูอัพไปก่อนเลยแล้วกัน โอเค น่าจะมี skill เดียวปะ ถ้ามีอีก skill หนึ่งเราจะอัพอันนี้ ซึ่งมันไม่มีละ ไม่เป็นไร Hunter หมดหมด Survival อ๋อ มี Hunter กับ Survival นะ Survival Upgrade ไม่เอา เราอัพเฉพาะ Survival พอนึงนะ โอเค วิธีเปิดอันนี้ขึ้นมาทำไงอ่ะ
This is Conrad Roth, captain of the Endurance.
ไม่เป็นไรไม่รู้
We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle.
เฮ้ย วิทยุมีคนพูด
Lara!
You're alive!
Easy, easy. Are you okay? What happened?
I remember the beach,
เดี๋ยวผมไปแล้ว กันขี้เกียจ
and then it went black and I woke up in a cave.
ขี้เกียจไป
There was this crazy man, Roth, and a dead body.
รู้สึก จะ ปาได้หมดนะ
Oh, God. Where are you now, Lara?
ผม แปลได้แทบหมดนะแต่ว่าใส่ซับ
Are you safe?
ดีกว่า
It was so horrible. It's all my fault. This is all my fault.
Lara, listen to me. I sent an S O S from the Endurance before I abandoned her.
อ๋อเรียก เอส โอ เอสแล้ว
Hopefully someone caught it. I've spoken to the others. We're regrouping at my location.
อ๋อเดี๋ยวเขาจะมาช่วยเรา
Please come and get me.
I have to stay here. You can do this, Lara.
<laughs>
Remember when we climbed Snowdon? You said the key was knowing that all you've got to do is just keep moving.
Keep moving.
Remember everything I've taught you, Lara. You're ready for this.
ทำได้
And keep your radio on.
ไป เหมือน
Okay.
ไอ้นี่จะเตือนสติลาร่านะฮะ Just keep moving find out the forest อ๋อ ออกเลยเหรอ ออกไงอะ อ๋อดูเหมือนแคมป์ไฟจะเป็นที่อัพ skill นะ ไป มันให้เรา find out โอเค เราก็ตามหน้ามืดตามัวเห็นแสงสว่าง เฮ้ย เหมือนกดสองทีจะเป็นกิ้งอย่างนี้ปึ๊บ เฮ้ย
Hello? Hello?
สวัสดี สวัสดี
Is someone there?
Hello Someone there น่าจะมีใครอยู่ไหม อะไรประมาณนี้วะ เฮ้ย แล้วอยู่ดีๆเปิดนี่คบเพลิงในตำนาน ของ ของดีของ เด่น
This could be a way through.
เฮ้ย เสียงปิดประตู
Damn it.
เรียบร้อย ต้องโดดละ Shift to drop ไปลง ทำไงได้ เราต้องหาทางออก ลงถ้ำอีกแล้วเหรอ ลงถ้ำตลอดเลยวะ อันนี้ อันนี้ ปุ๊บ
What are these markings?
ที่ เออ what is marking ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมแปลแล้วกัน ว่ายน้ำอีกแล้ว โอ้โห เปียกโชก ลงถ้ำอีกแล้ว เอาขึ้นข้างบนก็ได้ไหม กระโดดอ่ะ จะรอดทำไม อย่าให้ไฟดับก็พอนะ
What am I doing?
เราเราจะไปไหนประมาณนั้น กำลังทำอะไร
Oh God, this is insane.
วิ โห มันมีเสียงอะไรวะ น่ากลัว
Need something to pry this open.
เราต้องหาอะไรเพื่อเปิดมันนะ อันนึง ไปทางนี้ก่อน ภาษาอะไรวะ อินเดียเหรอ อะไรเนี่ย ภาษาอินเดีย วิ โอเหม็น เนื้อเน่า อันเนี้ยเปิดได้ ชัวร์ๆ pickaxe จาก Minecraft <laughs> ของใหม่ โอ้โห ปิดมันได้ไหม ปิดเถอะ ขอร้อง ปิดได้ปะเนี่ย ปิดไม่ได้ด้วย เอาเรางัดทำไมอ่ะ เออ โอ้ ได้ของใหม่มาต้องลองละ เฮ้ย อะไร หนึ่ง คืออะไรอะ เอาหายไปเลย เกิน ไป งัด งัด เออ โอ้โห นี่มันที่ขุดในตำนานนี่หว่า งัดได้ทุกประตู ไป ให้ไกลจากตรงนี้ผมไม่ชอบเสียงเพลงเลย เพลงอะไรวะ สายอินเดีย เฮ้ย ขวาไปไม่ได้ หรือได้วะ ไม่ได้ มาทางนี้นะ ดีที่มันมีตัวคิวอะ ไม่งั้นเราตายแน่นอน โอเค เฮ้ย ข้างบนปะ ไหนวะ อ๋อ ขึ้น ขึ้น ไป ยาวๆในค่ำคืนนี้ รู้สึกจะเป็นคล้ายๆท่อระบายน้ำที่เก่ามากแล้วนะ เฮ้ย ขึ้นมา หนึ่งข้างหลังมีอะไรปะ เฮ้ย ขึ้นมาบนป่าแล้ว
Hold on, let me
Sam?
อ๋อ
West side.
ได้ยินเสียงคนคุยกันครับ
It's a bit of a climb.
มันจะเป็นแซม
Did you get that?
Got it.
We have a fire. Look for the smoke.
พวกเรา พวกเราเหมือนจะเจอพวกแล้ว
We're on our way.
มีลาเยสด้วยครับ เล เยส
Lara, you made it.
เฮ้ย เจอแล้ว
Sam.
เจอแซมแล้ว
Oh my goodness. Surprise. It's okay. He's one of us.
เจอพวกพ้องพ้องเพื่อนแล้ว
Sorry if I startled you. This place would make anyone a little jumpy.
ก็ ถือว่า
We just spoke to your crew.
สวย
They're on their way.
Look,
โถใส่ ซับ
they bandaged my foot.
<laughs> Oh, it was the least I could do.
My manners. I'm sorry, I'm Matthias.
เป็นโควิดปะเนี่ย
A teacher by trade.
อ๋อหยอกหยอก <laughs> ไม่ใช่ เฮ้ย อ้าว ติดโควิด เรียบร้อย
Not really cut out for island life, I'm afraid.
<laughs>
<laughs>
โหเกม เมื่อสองพันสิบสามไม่มีโควิดเลย
Sweetie, you're exhausted.
มั้ง
Sit down.
Yeah.
เออเรียบร้อย
Sam here was just telling me about the sun.
อุ่นอุ่นใจ เจอของเพื่อน
Right, Himiko.
Can you tell me more? I'm intrigued.
เจอพวก
Well, believe it or not, a couple of thousand years ago, Queen Himiko pretty much ran things in Japan.
She loves telling this story.
Himiko was beautiful, enigmatic, but also ruthless and powerful.
พูดถึงฮิมิโกะ ครับ
Legend says she had shamanistic powers.
And this is where she loses me.
Well, there's always some truth to myths.
She commanded an army of samurai warriors, her magnificent storm guard. They rode the very winds into battle, laying waste to all who opposed them. They say the sun rose at Himiko's command, and she ruled everything its rays touched, from the mountains to the sea and beyond.
But what happened to her?
เอาเหมือน เหมือนจะล่วง ล่วง อุ้ย
Sam?
ไม่ล่วง ไม่ล่วง เกือบล่วง
Matthias?
เอา โอ้โห ส- สลบทีหนึ่งหายหมดเลย โอ้โห ฝันไปหรือเปล่า <laughs> หายหมดเลย โอ้โห อุ้ย อุ้ย เหยียบกับดัก ไม่ แซม เรียกแซม กับดักใครวะเนี่ย อุ้ย เสียงสัตว์ น่าจะสัตว์ดุร้ายนะฮะ อันนี้เดา เฮ้ย ให้เรายิงก็เนี่ย ให้เราเตรียมยิงเหรอเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร เฮ้ย อืม หนึ่งดอก อะไร เฮ้ย เฮ้ย ฟังเสียง เสียงมา เสียงมาทางนี้ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วอ่ะ แตก แตกสอง อันนี้ โอ้โห ช็อตระทึก สลบไปทีหนึ่งก็ต้องมานั่งยิงหมาป่าเนี่ย เฮ้ย มาแล้ว อึ๊บ เต็มหัว สามตัว ดีนะ สโลว์ ถ้าไม่สโลว์นี่น่าจะไม่รอด อ่า เข้าคาซีนแล้ว ไม่ต้องยิง เอ้า อย่าวางดิ ธนูอะ ดึงดึง อ๋อ ไรเยส ยังเจอไรเยส รู้สึกมันจะตั้งกับดักไว้ จับไอหมาป่าเนี่ย แต่มันติดเองคืออะไรวะ
It's good to see you, little bird.
I'm so glad you're here. Is Sam with you?
She was with you.
She was here with that man, Matthias. But I passed out. When I woke up, they were both gone.
You girls shouldn't go wandering off.
We need to find them.
Uh, wait, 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 wait. What about Roth?
Okay, let's split up. One of us go with Lara and meet up with Roth. The rest of us should fan out and look for Sam.
I'll go with her.
No, no, let, uh, let me.
You know how to use one of these?
It's, it's been a while.
มา cutscene อีกอะ
It, it's all coming back to me.
Get to Roth. We'll find Sam and this Matthias guy.
ไปเหมือนเขาจะไปไหนสักที่นะ เจ็บ เจ็บตีนอีกแล้ว
Gonna be okay?
Yes, I probably just need to rest for a few minutes.
โอ้โห กอดกันแล้ว หยอกหยอกช่วยกัน ช่วยกัน เดี๋ยวรอจบตรงนี้ Okay.
You sit, uh, you sit here. I'll, uh,
เขาให้เรานั่งตรง นี้
I'll check up ahead.
Okay.
มันจะไปล่าสัตว์อะไรหรือเปล่านะ แล้วก็ทิ้งเราอยู่คนเดียว
Not so bad.
Catch up with ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ part นี้ก็ต้องขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อกันใน part ต่อไปนะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ได้ธนูกับลูกธนูมาจำนวนมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้ครับ ถ้าชอบลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยครับ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย